มาแล้วครับ ช่างไหมชัยภูมิครับ ตอนนี้กำลังมาเปลี่ยนรีเลย์ให้ M98 นะครับเนาะ ระบบไฟมีปัญหาครับ ไปเบิ่งพร้อมกันครับ วิธีการรื้อคอนโซลหน้า น็อตตรงนี้สองตัว อยู่นี่อีกนะครับ ตัวหนึ่ง ฝั่งทางพุ้นตัวหนึ่งนะครับ ยกออกได้เลย
ถอดแจ็คเลย
ถอดแจ็คตัว ถอดแจ็คสวิตช์กุญแจ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน ไฟหรี่ บ่ขึ้นไปเถอะ นี่นะ ส่วนมันนะ
โอเค
ยกออกได้เลยครับ เรียบร้อย นี่ครับ รีเลย์ตัวใหม่ครับ เดี๋ยวสิลองเปลี่ยนรีเลย์ให้ลูกค้านะครับ
โอ้ แน่นแท้
แน่นแล้ว บ่ทันเคยดึงเทื่อเนาะ แดดเด้ แปดตัวป่ะ ถึงหกตัว
มีห้าตัว
เออ
นี่ดีครับ
ลองใส่งานมันก่อน สวิตช์มันก่อน ไฟหน้าออกอยู่ แต่ไฟหรี่น่ะบ่ออก
บ่มีเด้อล่ะ มีแต่สามตัวนี้เด้อครับ
นี่ตัวเดียวกันบ่ ติดบ่
ติดแล้ว
ว่าไฟอันเดีย
บ่
ยังติดเบิดบ่มึงเนาะ
หลอดไล่ติด
ไฟดีติด ไฟเบรก
ไฟเบรกติดบ่ ดับดู
เปิดไฟหน้าดู
ดับไฟดู เออ เหยียบเบรก ไว้ ดับไฟไหม
ดับแล้ว
เหยียบเบรกไว้เดี๋ยว ไปดู ไว้เบรก เหยียบ
คือขึ้นอยู่ลงเลย
มันค้าง มันค้าง
เหยียบเบรกเนาะ โอเค
ดีนะจ๊ะ เราไปไหนแล้วไปมาตะเวนพุ่นน่ะ แล้วว่าไปนั่นบ่ถีบรถเพิ่น
ครับ
ไปไหนเลย โอเค ยก
แล้วเราไปใส่ เราไปใส่ฝากเป็นขาบพุ่นเนาะ
เรียบร้อยครับ ระบบไฟกลับขึ้นมาปกติแล้วครับ เดี๋ยวก็จะประกอบคอนโซลคืนที่เขานะครับ เนี่ย จำบ่ได้ยังไง น็อตสี่ตัวมันเนาะ สร้างรวย เอ๊ะ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ครับ